สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ พี เอส Rider Sing นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าเทนน่านะนะครับ โนวาเทนน่าคันนี้นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับผ้าเบรกดัง
Check the mic and make sure it sound right, boy.
นะครับ บางท่านนะครับ ช่วงลูกยางตัวนี้มันหายไป ท่านผู้ชมสังเกตไหมเนี่ย เวลารถมันวิ่งใช่ไหมครับ ลูกยางตัวนี้มันก็จะหายนะ บางทีมันแตกหรือมันขาดไปนะ มันก็จะดังนะครับ บางท่านอาจจะแบบลูกยางยังอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยลูกยางอยู่ก็จริงนะ ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยลูกยางอยู่นะครับ แต่ลูกยางข้างในอ่ะ มันเปื่อยไปแล้วนะครับ เนี่ยเห็นปะนะครับ มันเปื่อยเนี่ยนะครับ ด้านบนเนี่ย ตัวบนนี้มันจะมีลูกยางอยู่นะครับ แต่เปื่อย มันก็ทำให้มีอาการดังเหมือนกันนะครับ ลองไปเช็คที่ลูกยางดูนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแก้แก้ไขง่ายๆก่อนนะครับ เป็นวิธีบ้านๆนะครับ สามารถใช้ได้ประมาณสัก สี่ห้า เดือน สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ งบที่น้อยจริงๆนะ เออ นะครับ สำหรับคนที่แบบว่ายังไม่มีงบในการซื้อใหม่นะครับ จริงๆผมก็แนะนำให้ซื้อใหม่ดีกว่านะ นะครับ วันนี้ผมถอดพวกผ้าบงผ้าเบรกมาแล้วนะครับ นี่ อ่า ผมแนะนำเรื่องผ้าเบรกนิดนึงนะครับ ผ้าเบรกนะครับที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นแบบแบบนี้นะ เออ นะครับ พอดีนิ้วมีปัญหาไปโดนตอนรื้อไปโดนเหล็กข่วนนิดนึงนะครับ เป็นแผลเลย <laughs> นะครับ อ่ะ เรามาดูเรื่องผ้าเบรกก่อนนะครับ ผ้าเบรกของเรานะจะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็ใช้ในการเจาะรูนะ เพื่อเพิ่มความหนึบนะครับ นะ ก็ถามว่าหนึบจริงไหมนะ ผมก็ว่ามันหนึบ หนึบกว่าเดิมนะครับ หนึบกว่าผ้าเบรกที่ว่าไม่ได้ขัดนะ รอยเดิมเนี่ย รอยปกติรอยเดิมตรงนี้มันไม่ค่อยอยู่นะ ผมก็รู้สึกว่ามันมีแค่สามรอยแล้วมันก็ไม่ค่อยอยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เออ โรงงานเขาก็ผลิตมาดีนะ แต่ว่ามันไม่อยู่จริงๆนะท่านผู้ชม ผมเลยทำการเจาะรูนะครับ เจาะ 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 เจาะแค่ประมาณนี้พอนะ ไม่จำเป็นจะเจาะเยอะนะครับ อย่าเจาะเยอะ ถ้าเจาะเยอะมันจะเป็นขุยๆแล้วมันจะเสียนะครับ ก็เจาะพอประมาณนะ สมมติแถวหนึ่งก็เจาะสักสองตัว สามตัวอะไรเงี้ย ถ้าพื้นที่มันกว้างก็เจาะสักสองสามตัวนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ อ่ะ เรามาเคลียร์เรื่องตัวนี้ที่ดังต่อนะครับ ทำไมมันถึงดังนะ นะครับ เพราะว่าลูกยางตรงนี้มันหายไปนะครับ นี่นะครับ ลูกยางช่วงนี้มันหายไป เดี๋ยวผมจะทำการเอา นี่ เอาตัวนี้นะครับ นะ เดี๋ยวผมเอาลงก่อน เดี๋ยวผมจะเอาท่อนะครับ ท่อยาง ท่อพลาสติกเนี่ย จริงๆมันต้องนำ ต้องแบบว่าใช้ความร้อนนำก่อนนะ นำเอาไฟ เอาไฟอ่ะมาละลายมันก่อนนะครับ ไม่ให้แบบ ให้ยางมันอ่อนๆก่อนแล้วค่อยยัดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะลอง อ่า ลองสวมแบบไม่ต้องใช้ไฟ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไหม เดี๋ยวเราลองหา อ่าที่ตั้งกล้องก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องเสร็จเดี๋ยวผมจะประกอบไปเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อาจจะมีเทคนิคอะไรที่แบบว่าช่วยกันได้ก็เดี๋ยวจะช่วยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ตั้งกล้องก่อนสักครู่โอเคครับ ตอนนี้ผมก็นะ ผมก็ได้เอาเหล็กตัวนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามยัดเข้าไปนะ ผมก็กะว่ายัดไม่เยอะนะ ผมจะยัดแค่ประมาณสัก สามสี่ ตัวนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่ากล้องมันย้อนแสงไหมนะ ย้อนแสงไหมเอ่ย มองเห็นนะ พอมองเห็นนิดนึงนะครับ ถ้าย้อนแสงยังไงต้องขออภัย เดี๋ยวผมจะประกอบไปและสวมไป เดี๋ยวมาดูตอนท้ายคลิปก็ได้นะ มันแบบว่า กล้องมันย้อนแสงนะครับ พอดีผมตั้งกล้องแล้วผมก็ไม่ได้เช็คสภาพกล้องด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวลุยกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันตอนท้ายคลิปก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่แล้วก็ตัวด้านบนเนี่ยมันก็หลวมเหมือนกันนะ แต่ว่า ยางอ่ะมันใส่ไม่ค่อยเข้านะ เพราะว่าตัวบนเนี่ยมันมันใหญ่กว่านะ ตัวบนมันใหญ่กว่านะ ยางมันใส่ไม่เข้านะครับ แล้วถ้าลนไฟมากไปอ่ะ ลนไฟมากไป แล้วท่อพลาสติกเนี่ยมันก็จะหดแทนนะครับ มันไม่ขยายนะ เออ ผม ผมเคยลองมาแล้ว ตอนนั้นว่าจะทำไอ้สายออกซิเจนตู้ปลานะครับ แต่ว่า ลนไฟไปปุ๊บมันหดนะ ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ เออ ก็ต้องถ้าจะใส่ก็ควรจะเป็นท่อยางที่ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ อ่า ผมก็เลยต้องใช้ไอ้พลาสติกพันสายไฟเนี่ยเอามาช่วยทันพันก่อนนะครับ ชั่วคราว ก็เดี๋ยวพันให้มันเสร็จไปเลยนะกันนะครับ อ่า ผมขออนุญาตพันก่อนนะ ก็คือพันไม่ต้องหนานะครับท่านผู้ชมพันแค่แบบว่าให้มัน มันแบบว่า อยู่นะครับ นี่ผมก็ใช้มา ผมเคยทำมาแล้วนะ รอบหนึ่งนะครับ ก็ใช้ได้ประมาณประมาณประมาณโดยประมาณนะ สี่ห้า เดือนนะครับ สี่ห้า เดือนถามว่าดีไหม มันคุ้มไหมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะท่านผู้ชม ก็คือรถก็วิ่งไกลนิดนึงนะครับ มันก็เลยใช้แบบว่า ได้ประมาณ สี่ห้า เดือนนะ แต่ถ้ารถตามบ้าน เอาจริงๆนะ ถ้ารถตามบ้านนะท่านผู้ชม เผลอๆอาจจะได้ประมาณเกือบปี หรือไม่ก็ หกเจ็ด เดือนนะ เออ อะไรคิดว่านะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ารถวิ่งไกลอ่ะ การสั่นสะเทือนมันเยอะ มันเยอะกว่ารถที่ว่าเข้าสวนเข้าไร่ นานๆจะวิ่ง ไม่ใช่ไม่ เข้าสวนเข้าไร่นี่ก็วิ่งเยอะเหมือนกันนี่หว่า ประมาณแบบว่ารถที่ว่าวิ่งไปซื้อแกงตามตลาดนะครับ เล็กๆน้อยๆ นานๆจะแบบ จะเอาไปวิ่งไกลทีแล้วซื้อของตามตลาดนิดๆหน่อยๆมันก็ไม่ได้วิ่งแบบโอ้โหสุดๆเลยนะครับ ก็คือรถคันนี้ผมให้แม่ผมใช้นะผมก็เลยแบบว่า เขาก็เลยแบบว่าไม่ได้วิ่งเร็วอะไรนะครับ ก็คือ สำหรับคนที่ อยู่ตามบ้านอ่ะเออง่ายๆนะครับ แต่ถ้าสมมติว่ารถที่วิ่งไกลๆนิดนึงนะครับ ก็คืออาจจะได้ประมาณสักสี่ห้าเดือนนะครับ แต่ควรจะแนะนำเอาจริงๆนะถ้ามีตังค์ก็ซื้อซื้อลูกยางหรือซื้อปั๊มใหม่ดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะประกอบใส่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปว่าประกอบใส่เสร็จแล้วจะเป็นรูปทรงยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัด ในช่วงตอนผมประกอบเสร็จแล้วนะกันนะครับ คือใส่ผ้าเบรกใส่ล้ออะไรเรียบร้อยแล้วกันนะครับนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในช่วงนั้นนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ นะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะตอนนี้ก็จะเสียงเดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถือกล้องมือหนึ่งกล้องอาจจะสั่นยังไงต้องขออภัยนะ จะเขย่าไอตัวผ้าเบรกตัวดิสนะครับ นี่เขย่าแล้วนะ นี่เคาะเลยดีกว่า เคาะนะครับ ที่ดังนี่คือดังโดนจานนะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ได้ดังเพราะว่า ไอตัวปั๊มเบรกนะครับ นะครับ อ่านี่นะ จะเห็นได้ว่าการสั่นนะครับ จะลดน้อยลงแล้วก็ตรงนี้นี่นี่นี่ นี่ผมพันด้วยพลาเทปสีดำเพิ่มอีกหนึ่งชั้นนะครับ เพื่อความหนานะ มันก็จะได้แบบ เออ ไม่ค่อยนี่นะครับ เนี่ยตรงนี้ลูกยางตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้มันเปื่อยนะ ผมก็ใช้พลาเทปพันสายไฟพันกับไอ้เหล็กตัวนั้นไว้แล้ว แล้วก็ยัดเข้าไปข้างในนะครับ ตอนนี้มันก็จะแน่นนะ มันอาจจะมีสั่นเห็นไหมมีสั่นนิดนึงนะครับ แต่ว่า ไม่เยอะเหมือนครั้งก่อนโหครั้งก่อนของผมนะครับ แบบว่าเขย่าทีนี่ดังแบบสนั่นเลยก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งเลยนะครับ แล้วก็เวลาหมุนนะ อ่า เวลาหมุนนี่ท่านผู้ชมลองฟังเสียงนะ ไม่มีแล้วนะครับ ปกติถ้าหมุนเนี่ยมันจะมันจะแค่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 ตามเลยนะครับ เออบางทีหรือขี่ไปก็จะสั่นแค่แค่แค่ตามเลยนะครับ ก็วันนี้ นะครับสำหรับการแก้ไขนะครับ ปั๊มดังหรือผ้าเบรกดังนะครับ แต่ถ้าผ้าเบรกดังอีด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 นี่ต้องเป็นที่ผ้าเบรกนะครับ เป็นที่ผ้าเบรกลองไปดูที่ เนื้อผ้าเบรกก่อนมันอาจจะเงาจนมันนะครับผ้าเบรกมันเงาจนมันแล้วมันไม่สามารถแบบว่า ก็เรียกว่าผ้าเบรกมันหน้ามันด้านแล้วอะเออต้องไปขัดนิดนึงนะขัดให้ผ้าเบรก มันไอ้นี่หน่อยนะครับ มีเป็นเนื้อผ้าเบรกหน่อยเห็นเป็นเนื้อขุยๆหน่อยนะครับ หรือไม่ก็จะทำการเจาะรูนะครับ ตรงเนื้อผ้าเบรกสักนิดนึงนะครับ ให้มันมีร่องๆนะครับ เพื่อในการยึดจับคล้ายๆเหมือนดอกยางรองเท้านะครับ ถ้ามียิ่งมีดอกมันก็ยิ่งหนึบอะไรเงี้ยนะ นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยกันนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ